ครับผมพี่น้องครับ สวัสดีครับทุกๆ ท่าน กำลังอยู่กับบ่าวมีในช่องอีสานบ้านข่อยเองพี่น้องผม สิ่งที่พี่ที่น้องได้เห็นอยู่เบื้องหน้าเฮาเนาะพี่น้องเนาะ ครับ เป็น ครับพี่น้องผม สวัสดีครับ เป็นโคกเป็นป่าทรายมูลพี่น้องผม เบื้องหลังของบ่าวมีเนาะพี่น้องเนาะ เป็นเบื้องหลังของบ่าวมี เขาเจ้ามาหาเก็บเห็ดเผาะพี่น้อง บ่าวมีก็ได้มาส่งคุณยาย ซึ่งมันเป็นป่าใหญ่กว้างเบิด แต่ว่ามื้อนี้บ่าวมีคือสิบ่ได้ลงเก็บดอก คือสิบ่ได้ลงเก็บเนาะพี่น้องเนาะ เป็นป่าตาเศร้าตาใดก็เบิ่งเอาพี่น้องผม มีแต่รถไอ้นี่ บ่าวมีได้มาส่งคุณยายพุ่น คันหนึ่งก็ห้อมลงพี่น้อง คันหนึ่งก็ห้อมลงเด้อพี่น้องเด้อ เป็นเขาเจ้าซาว่าเห็ดเผาะเกิดคักว่าซั่น เขาเจ้าซาว่าเห็ดเผาะเกิดคักเนาะพี่น้องเนาะ มวลบรรดาหมู่รถหมู่ไอ้นี่มอเตอร์ไซค์ก็มีพี่น้องผม จอดอยู่นำป่าพุ่นพี่น้อง จอดอยู่นำป่าพุ่น พุ่นรถเดียระดาดอยู่พี่น้อง พุ่นคนหาเห็ด เอาอันนี้เป็นน้ำจิ้มเป็นออเดิร์ฟก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเบิ่งมื้อหลัง เบิ่งเพิ่นสิได้บ่ได้ บ่าวมีต้องฟ้าวไปเปิดร้าน บ่าวมีบ่ได้มีอุปกรณ์มาพี่น้อง บ่าวมีบ่ได้มีอุปกรณ์มาคือเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยจำเป็นละ ก็เลยจำเป็นต้องให้ผู้เขาเจ้ามี ผู้เขาเจ้าได้ ผู้เขาเจ้าหาซะพี่น้อง เฮ้ย เฮาสิลงไปเบิ่งจักคราวอยู่บ่พี่น้องผม มันเป็นจั่งใดเห็ดเผาะ บ่าวมีหว่านบักน้ำเกี้ยงนั่นแล้วนี่ โอ้ย บักน้ำเกี้ยง ว่าแม่นเห็ดเผาะพี่น้อง ว่าแม่นเห็ดเผาะ เป็นบักน้ำเกี้ยงเด้อพี่น้องเด้อ หมู่นี่แดนผู้โพธิปิ โอ้ย เป็นบักน้ำเกี้ยงพี่น้อง ต้นน้ำเกี้ยงตัวนี้ โอ้ย ต้นน้ำเกี้ยงเต็มอยู่พี่น้องผม เดี๋ยวบ่าวมี ไหนๆ ก็ได้มาแล้วนะครับเนาะ ไหนๆ เฮาก็ได้มากันแล้ว เฮาก็ลุยพุ่น พี่น้องเพิ่นก็ลุยป่าลุยใด เป็นป่าใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ บ่แม่นป่าน้อยๆ เด้อพี่น้อง เป็นป่าบักใหญ่ละ รถก็ทยอยมากันเรื่อยๆ เขาเจ้าซาว่าเห็ดเผาะเกิดพี่น้องผม เขาเจ้าซาว่าเห็ดเผาะเกิดพุ่นนะ เขาเจ้าเชียร์นำจังซี่ ให้พี่น้องได้เห็นจักดอกก็ยังดีเนาะครับเนาะ ให้พี่น้องได้เห็นจักดอกก็ยังดี โอ้ แม่นบ่นี่ โอ้ย แต่เก่าถืกฝนคือแดนคักแท้ ฮอยเชียร์พี่น้อง ฮอยเชียร์เข้าป่าล่าเห็ดเผาะเนาะพี่น้องเนาะ เห็ดเผาะหรือว่าเห็ดเผาะของเฮา พุ่นเพิ่นเชียร์ เดี๋ยวบ่าวมีสิไปขอสัมภาษณ์แล้วก็ขอถ่ายทำเพิ่นจักหน่อยพี่น้อง พุ่น เป็นป่ากว้างใหญ่พี่น้องผม เป็นป่ากว้างใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เป็นป่าอันกว้างใหญ่ล่ะ เบิ่งเอา เดี๋ยวสุดลูกหูลูกตาพี่น้องผม ถ้าบ่มีเข็มทิศกับผู้บ่เคยมา บ่าวมีแนะนำอย่ามาเด็ดขาด อย่ามาเด็ดขาดพี่น้อง ถึงสองฝั่งเด้อพี่น้องเด้อ ถึงสองฝั่งแนะนำว่าอย่ามาเด็ดขาด เพราะว่าหยัง อันตรายเป็นอย่างยิ่งพี่น้อง อันตรายเป็นอย่างยิ่ง ให้เบิ่งรอบตัวเลยเด้อพี่น้องเด้อ ให้เบิ่งรอบตัวเฮาไปเลยทีเดียวเชียวล่ะพี่น้องผม บ่าวมีก็มาส่งคุณยายเกาะเนาะพี่น้องเนาะ รถลา รถใหญ่ก็มี รถน้อยก็มี เป็นฮอยโศก แสดงว่าเกิดไปเบิดพี่น้อง แสดงว่าเกิดไปเบิดเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวเฮาไปสอบถามซะก่อน บ่แม่น โอ้ยพี่ บ่าวมีอยากเห็นคักนี่ นี่ฮอยเพิ่นเอาพี่น้องผม อุ้ย สุดตื่นเต้นพี่น้อง นี่ฮอยเพิ่นแกะเอา มันสิเกิด มันสิแล่น เฮาต้องเบิ่งก่อนเนาะครับเนาะ เพิ่นได้กันบ่ ป่าเห็ดเผาะคักๆล่ะพี่น้อง พี้ฮอยโศกฮอยใด เบิ่งกันจ่อๆใกล้ๆเนาะพี่น้องเนาะ คือบ้านบ่าวมีนี่บ่แม่นบ้านที่เห็ดเกิดอีหยังหลายมากมายแบบจนเห็นได้ชัดเนาะครับเนาะ ต้องอาศัยการขูดการหาล่ะ โอ้ โอ้ ได้บ่ครับ พากันได้บ่ ฮอกกะมาบ่ครับ บ่าวมีครับ บ่าวมี ครับผม เป็นจั่งใดครับ ครับ บ้านอันนี้ก็บ่เอาบ่เย็น ไสก่อครับ ผมอยู่ไอ้บ้านสังสร้างครับ
ติดตามประจำ
โอ้ ขอบคุณหลายๆครับผม ขอบคุณหลายๆครับ FC เนาะครับเนาะ FC เป็นได้บ่ล่ะ ผมมาส่งคุณยายตั๊ว ผมมาส่งคุณยาย อยากมาหาพุ้นที่บาทให้มาฮับตอนบ่าย 3 พุ้น บ่าย 3 จั่งให้มาฮับ โพดคักบ่
มาอันนี้เฮ็ดกันนะ
อยู่บ้านใดครับผม
อยู่ทางไทยเจริญ
โอ้ มาจากไทยเจริญพุ้นบ่นี่
ครับ
โอ้ ครับผม ครับผม FC มาจากไทยเจริญเนาะพี่น้องเนาะ โชคดี โชคหมานพี่น้องผม มาพบมาพ้อกันหมานๆเด้อครับเด้อ ผมว่าสิมาถ่ายเอารีวิวป่าจักหน่อย แล้วก็สิออกไป เคยมาเก็บอยู่หลงโคก เกือบตายสุดหนึ่ง
โอ้ เห็นแต่
พี่น้อง
นำยูทูบ
ครับผม ผมบ่ค่อยได้ไปไสดอกคุมื้อนี่ มันเพราะเพิ่นห้ามล่าสัตว์สงวนหลายซะละ เฮาก็ได้เซาได้ใดไปครับ เฮ็ดแนวอื่นแม่น เพิ่นว่าเพิ่นสิจับสิใดเด้ว่าซั่น เฮาก็ต้องเซา จำเป็นต้องเซาล่ะ ครับผม หาแนวอื่น เบิ่งสิขอเบิ่งวิธีการหาเห็ดอยู่ดอกเด้อครับเด้อ หาจั่งใดวิธีหาเห็ด ได้นี่แล้วพี่น้อง โอ้ย ว่านตูบหมูมาแต่อ่อนซ้อนเลย ว่านอันนี้ ว่านตูบหมูพี่น้องผม ได้หลายๆ ดอกนี่ได้การ โอ้ โศกเอานำจั่งซี้ มาจากอำเภอไทยเจริญพี่น้องผม ขวมอำเภอมาเลยเนาะครับเนาะ เดี๋ยวเฮาไปเบิ่งวิธีการหาของเพิ่น พ่นให้เห็นจักดอกนี่เด้อ ให้พี่น้องเฮาได้เห็นนำกันแหน่ มื้อแลงก็ไปเปิดเบิ่งให้ได้พ้อเจ้าของหาเห็ดแหน่ นี่บ่วิธีการหาของเฮา
หามาหมดเลย
โอ้
เห็นแต่
คุณยะ ใส่ครับ
หน่อยมันน่ะ
โอ้ เห็ดเผาะแม่นบ่นี่
ครับ เห็ดเผาะนี่
เห็ดเผาะ ครับ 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 ก็สิโศกจั่งซี้ตั๊ว ดอกแดนว่อนเพิ่นมาเอาแต่ตี 4 ตี 5 พุ้นบ่
เขาเจ้ามาตะดึกเขาเจ้าก็ได้
ครับผม วิธีหาเห็ดเผาะอยู่ป่าใหญ่พี่น้อง โศกจั่งซี้แหละ
โอ้ย เห็นแต่ผำมันสิ
มานำก้นก็มาเรื่อยๆ บ่แม่นเฮามาสวยเด้นี่ครับ ผู้สวยกว่าเฮาก็มี ปฏิสงสัยว่า เอ๊ะ ถือเสียมมาหยังเนาะพี่น้องเนาะ มาหาเห็ดเผาะกันพี่น้องผม จากพี่น้องเฮา FC จากทางไทยเจริญพี่น้องผม ผมเห็นในบักน้ำเจียง ผมละว่าเห็ดเผาะหันโดดลงข้างทาง <laughs> แบบนี้แหละ มันฝังอยู่ในดินเนาะ มันแดนแล้วตัวนี้ว่าซั่นดอก อันนี้หยังสิ อุ้ย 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 โอ้ย เพิ่นสับ เห็ดเผาะตัวนี้ บ่แม่น เพิ่นสับตัวนี้
บ่ บ่ กวดหม่องใดก็เห็นแต่ผำ
บ่ทันเกิด
ดอกมันก็บ่เห็น
ครับ
ดอกน้อย
ๆ ตะมูขึ้นหลังแล้วบ่มี
ครับ บ้านตูบหมูบนี่ล่ะ ผมว่าคันเก็บไปเรื่อยไปนำนี่ เอาไปลวกเนาะครับเนาะ คันเพิ่น คันแม่นสมัยแต่อีพ่ออีแม่นี่ก็คือ เอาไปลวกกินกับป่นเห็ดเผาะ <laughs> เป็นของคู่กัน พี่น้อง บ้านตูบหมูบเฮาพี่น้องผม สมาชิกเฮาก็มาเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ มาใหม่อีกสองท่านพี่น้อง จอดฟังพี้แหน่ จอดฟังพุ้นแหน่ เพิ่นว่าเกิดไปเบิดโคกเบิดป่าว่าซั่น ก็นี่แหละพี่น้องผม เอ้า จั่งใดก็ฝากไลค์ฝากติดฝากตามฝากกดกระดิ่งกดติดกดตามกดไลค์กดแชร์เด้อพี่น้องเด้อ บ่าวมีก็สิพอส่ำนี้ไปเปิดร้านต่อก่อนบาดนี้ ขายกาแฟโบราณโบราณพี่น้องผม จักบ่าย 2 บ่าย 3 ก็สิได้มาฮับคุณยายเฮาคือเก่า รถก็บ่ได้ดับเครื่องไว้ สตาร์ทเครื่องไว้พี่น้องเอ้ย คันเข้าไปเลิกกว่านี้หลงป่าแน่นอนพี่น้อง บ่าวมี เดี๋ยวไปทางพุ้นคนก็หลายเนาะครับเนาะ สิไปซอดกันช่วงตอนหน้าบ่าวมีรถหกเจ็ดคันอยู่ มันเกิดแต่เห็ดเผาะบ่ คือเห็ดปวก เห็ดขอก เห็ดไข่บ่เกิดบ่ป่านี่ บ่ อยู่บ้านมื้อละสี่ห้าดอกอยู่ พี่น้อง ว่าสิไปเลาะเบิ่งอึ่งอยู่ตลาดทรายมูล สิยังบ่ล่ะเย็นนี้ ครับ จั่งว่าว่านี่แหล้ว ยายบ่ ยายลงต้นหนาครับ ยายลงต้นหนา เตรียมเสบียงมาพร้อมแม่นบ่น้องนก ได้จักดอกมื้อเช้าคุณยาย ห้าหกดอกกับป่นบักใหญ่ ข่อยละว่าสิไปอัน โอ้ หว่านตุ่มหมูบอีกแล้ว โอ้ย เก็บเอานำนี่เป็นหยังหว่านตุ่มหมูบนะ มันก็คือหลายเหลี่ยแท้ เห็นหยัง โอ้ย บ้านเฮามันตก ไอ้นี่ บ้านเฮามันตก พอยำแยะ บ่แม่นพอสิเพิ่งสิพาได้เด้ เดี๋ยวนี้ฝนตกก็ได้ โอ้ย บ่าวมีออนซอนตะหว่านตุ่มหมูบนี่ล่ะพี่น้อง นี่ เอาไปกินกับป่นเห็ดเผาะเนาะครับเนาะ คันเก็บได้ เอา ขอบคุณทุกไลค์ทุกซับทุกการติดตาม ทุกแชร์ทุกใดเด้อพี่น้องเด้อ พ้อกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ เฮาก็เห็นไปดอกหนึ่งแล้วล่ะ พอประมาณ มันหายาก มันต้องใช้ศาสตร์และศิลป์กับผู้เคยหาอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ จั่งสิได้ ใช้ศาสตร์และศิลป์ผู้เคยหา ผู้เพิ่นมีความสามารถ เคยได้เคยหมานล่ะครับพี่น้องผม สวยๆจั่งว่ากัน คุณยายให้มาครับ สวยๆจั่งว่ากันเนาะครับเนาะ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวไปเบิ่งคุณยายนี่ก่อน เพิ่นก็ฮอกะมา คนหมู่บ้านเดียวกันพี่น้อง เป็นฮอยโศกไปเบิด เป็นฮอยโศกไปเบิดแล้วเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวมีสิฟ้าวไปอัพก่อน ตะลุยป่าหาเห็ด บ่น้อยคนเนาะพี่น้องเนาะ คันนับกันหนึ่งชีวิต สอง สอง สาม สี่ พุ้น อยู่พุ้น มีแต่คนพี่น้อง ทางพี้กับพี้ ทางพี้กับพี้ มาจากอำเภอไทยเจริญเด้อพี่น้องเด้อ FC เฮามาทักมาทายกันอยู่โคกอยู่ป่า โอ้ย อ่อนซ้อนบ่อยากปิดกล้องพี่น้อง แต่ก็จำเป็นละ ต้องกลับก่อนเนาะพี่น้องเนาะ จำเป็นต้องกลับก่อนละ เบิ่งว่าเพิ่นสิหมานบ่หมาน ซั่นเด้ แนวอยากเบิ่งบรรยากาศได้คัก เอ้า พ้อกันคลิปหน้าครับผม